สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมโกบอยร้อยเรื่องรายงานตัวเหมือนเดิมครับ นี่ครับวันนี้พิธีการไหว้นะครับ อยู่กับทีมงานนะครับ กำลังจัดการไหว้นะครับสำหรับศาลเจ้าพ่อพระปงนะครับ ที่โกบอย นับถือ ครับวันนี้ก็ทำการเซ่นไหว้กันนะครับจัดของอยู่กับทีมงานทั้งหมด ดูบรรยากาศไปด้วยกันครับสำหรับการไหว้เนาะเราคนไทยครับ แต่ยังไงก็ต้องไหว้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ให้ทีมงานอยู่รอดปลอดภัยทุกคน เฮ้ยพอที่หมวกอะไอสัตว์มึงจะไปลบเหรอ นี่ครับทีมงานน้องๆ ทุกคน นะครับ ในทีมงานไซต์ก่อสร้างของโกบอย ก็ทำการไหว้รวมกันหมดนะครับ แล้วก็มีไหว้ประมาณสามจุดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปไหว้ด้วยกันทุกที่ อ่าเลี้ยงเข้าไป
มูมันขาดไม่พอ
ถาดเท่าไหร่อ่ะ เอาไปหาถาดมา ตอนนี้ก็จัดเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆรอทำการไหว้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวรอน้องๆจุดธูป นะครับทำการไหว้ นี่ครับของไหว้ก็ประมาณนี้แหละครับ สิ่งที่เราทำการไหว้เจ้าพ่อ ให้เพื่อนๆดู นะครับ สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ณเมืองสระแก้วหรือเขตรอยต่อของกบินทร์บุรีนะครับไม่มีใครไม่รู้จักศาลเจ้าพ่อพระปงเนาะรู้จักทุกคนนะครับถ้าคนในบริเวณพื้นที่ แถวนี้ เออไป ครบเปล่าลุงสองอันสองอันหรือสี่อันสิงอ่ะ ลืมไปไหว้ทางนู้นอีก นี่ครับก็เป็นสถานที่ไหว้ในโรงงานนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นะครับโกบอยก็ไหว้เป็นประจำนะหลังจาก เสร็จสิ้นภารกิจหน้าที่การงานหรือว่าในการเริ่มงานก็จะไหว้ทุกครั้งนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราสักการะแล้วก็เคารพนับถือนะครับ ในบริเวณอาณาเขตของโรงงานนะครับที่โกบอยได้ทำการก่อสร้าง อยู่เป็นประจำ เนาะเดี๋ยวพาเพื่อนๆดู ด้านนี้ด้วยกัน นะครับก็จะมี สิงห์นะครับเป็นสิงห์เจ้าพ่อเสือเจ้าพ่อนะครับสำหรับฝั่งนี้ นี่แหละครับอีกหนึ่งคู่ อย่างที่โกบอยบอกนะครับเราเป็นคนไทยนะครับสิ่งที่ทำได้ก็คือการไหว้เนาะจะกำไรหรือจะขาดทุนยังไงเราก็ต้องไหว้นะครับเพื่อปกปักรักษา บริวารลูกน้องที่อยู่กับโกบอยนะครับขอให้เจ้าพ่อหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครอง หลายๆอย่างหลายๆที่นะครับ ไปครับเดี๋ยวไปไหว้ด้วยกันครับเพื่อนๆ อ่ะลุงถือ หรือไหว้หน่อย ไปไหว้ลุง ไหว้เลย ครับตอนนี้ก็ให้ทีมงานไหว้นะครับเพื่อนๆหลังจากที่โกบอยไหว้เสร็จเรียบร้อย เนาะก็เหลืออีกเหลือศาลเจ้าที่กับพระภูมิด้านหน้าเดี๋ยวโกบอยจะพาไปไหว้ด้วยกัน นะครับ ทีมงานทุกๆคนนะครับก็ขอให้ปลอดภัยสำหรับการทำงาน สิ่งที่เราเคารพนับถือนะครับ ใครใครอยากได้สามตัวขอไว้สามตัวสองตัว สามตัวจัดไป
ไม่ได้สองตัวใจครึ่งนะเอาสองตัวใจเต็ม
<laughs> นี่แหละครับสำหรับเราเป็นคนไทยการทำงานในไซต์ก่อสร้างก็สิ่งที่ทำได้นะครับเพื่อนๆ ไหว้ทุกที่นะครับ เพราะว่าเราเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นนะเราไม่เคยลบหลู่หรือว่า สิ่งใดที่เราก้าวล่วงไปก็ต้องมาทำการขอขมาขออภัยแล้วก็ขอพรนะครับสำหรับการไหว้เครื่องเซ่นไหว้ ส่วนหนึ่งหลังจากไหว้เสร็จก็นี่แหละครับทีมงานลูกน้อง ก็ได้อิ่มได้สังสรรค์กันทั่วหน้า เพราะเนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้โกบอยเองจะให้ทีมงานได้หยุดพักผ่อนหนึ่งวันนะครับหลังจากการไหว้เสร็จ หลังจากที่เหนื่อยล้ากันมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าการทำงาน ที่โกบอยทำอยู่นะครับ นะครับการทำงานที่ทำกันมาระยะเวลาหนึ่งก็ต้องแข่งขันกับเวลานะครับเพื่อให้ทางโรงงานเนี่ย ได้ เปิด โรงงานได้สำเร็จลุล่วงตามกำหนดการนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จสิ้นแล้วตามกำหนดการแล้วอาจจะมีเหนื่อยบ้างล้าบ้างนะครับแต่ว่าทีมงานทุกคนสู้มาด้วยกันนะครับก็ต้องมีวันให้ทีมงานได้พักผ่อนนะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตกันอย่างเต็มที่เนาะ ลุงจุดไปนู้นด้วย นี่แหละครับโกบอยก็ไหว้อยู่เป็นประจำนะครับเพื่อนๆแต่ว่าบ่อยๆนะครับก็ไหว้ หลังจากที่เรา คิดว่าส่วนหนึ่งประสบความสำเร็จแล้วเราก็ ไหว้ตลอดนะครับ มีไหมทูบหมดแล้ววะ ไปไหว้ฝั่งนู้น นะครับตรงนี้ก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเหลือแค่รอสักพักหนึ่งให้ธูปหมดก็ทำการลานะครับเดี๋ยว โกบอยไปทำการไหว้ศาลเจ้าที่กับพระภูมิด้านหน้าโรงงานนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปทำการไหว้ด้วยกัน ไปครับไปไหว้ด้านหน้าต่อ ก็ตอนนี้ก็ทำการไหว้พระภูมิเจ้าที่ด้านหน้านะครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ไหว้ไปด้วยกันครับจะได้เฮงๆหมานๆไปด้วยกันเนาะกิจการทุกสิ่งทุกอย่าง เออเอาเหล้ามาทางนี้นะทางนู้นไม่ต้องเหล้าน้ำแบ่งน้ำขวด นี่ครับการไหว้ เจ้าที่พระภูมินะครับก็ ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆจะมีเป็ดมีไก่มีขนม นมเนยจะสูบ เหล้ามาอ๋อนี่แก้วอะแก้วมาหนู แก้วมาเทนี้อันนี้กับอันนี้ ไหว้ไหม นี่ครับตอนนี้ก็รอแก้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับตอนนี้ก็ เครื่องจักรเดินได้แล้วนะครับหลังจากที่ทำการซ่อมแซม เสร็จเรียบร้อย โดยทีมงานของโกบอยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการไหว้ด้านหน้าครับเพื่อนๆ ทีมงาน มาดิจานหมูไหว้หน่อย จานไหว้ดิ บอยเอาทูบมากำเรื่องหนู เอาทูบ มีเอาเนี่ยเนี่ยทูบอยู่เนี่ยจานมา นี่ครับทีมงาน ทีมงานของโกบอยนะครับท่านใดสนใจติดต่องานก่อสร้างก็ติดต่อได้นะครับบริษัทพาโชคเจริญนะครับเอาทูบไก่ลิ้นเลยจาน เขาเตรียมมาให้ศาลนู้นก็ไหว้ได้นะ ไปไหว้ได้เลยผมไหว้กันแล้วที่นู่นน่ะไปนู่นน่ะทูบอยู่นู่นไป
แล้วถ้าก่อนมาไม่อยู่ต่อ
<laughs> เออห้ากับเจ็ดนั่นแหละได้เหมือนกันสามก็ได้แล้วแต่จะไหว้ นี่ครับบรรยากาศการไหว้ครับเพื่อนๆเนาะ สิ่งที่เราภาคภูมิใจ ไหว้หน่อยไหว้หน่อย นะครับก็พาทีมงานไหว้ทุกคนนะครับ เพื่อเป็นการปกปักรักษา เดือนมาดิ ดูหลังหน่อย ดูหลังหน่อย นี่ครับท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับทีมงานบริษัทพาโชคเจริญก่อสร้างนะครับ ติดต่อโกบอยได้โดยตรงนะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้ตลอดนะครับ โอเครอแล้ว <laughs> จานไปไหว้ศาลนู้นเปล่า ไปไหว้นู่นน่ะ ผมไหว้แล้วนะศาลใหญ่อะขี่มอเตอร์ไซค์ไป ครับบรรยากาศ ในโรงงานครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ไหว้เสร็จแล้วนะครับจากหน้าโรงงานแล้วก็ในโรงงานกับศาลเจ้าพ่อตอนนี้ก็นี่แหละครับน้องๆรอนะครับรอการลาแล้วถึงจะได้ เริ่มงานในช่วงบ่ายช่วงเย็นก็นี่แหละครับ สังสรรค์พักผ่อนเป็นลูกศิษย์ของเจ้าพ่อไป นะครับการกราบไหว้สักการะบูชาก็มีประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆอาจจะเหมือนกันหลายๆที่ หลายๆท้องถิ่นเนาะสำหรับโกบอยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ศรัทธาที่ไหนไปที่นั่นนะครับนับถือที่ไหนไหว้ที่นั่นนะครับไม่มีการลบหลู่หรือก้าวล่วงใดๆทั้งสิ้นเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้เพื่อนๆทุกคน เอฟ ซี ทุกๆคนเฮงๆหมานๆในหน้าที่การงานหรือการค้าการขายนะครับเดี๋ยวไว้เจอกับโกบอยใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โกบอยขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ